ไหนเอ้ยอ๋อพ่อใหญ่เป็นไดเมื่อเอ้ยเขาจับเนี่ย
ป้าป้อมต้องจับมองนี้มั้ง
อืม ได้แล้วนี่ได้แล้วค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเขาไปจีกับปูเอาข้าวเหนียวจำจากกระดองมัน
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาที
บักจ้าเอามาพี่
เราอยู่ที่ทุ่งนากำลังขุดปู เอาแม่ถ่ายอยู่
โอ้ <laughs>
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ อ๋อเราจะหมานบอพี่น้อง
ใช่เหรอ
แม่นบ่ขวัญ เพราะเมื่อละละเฮาเป็นหยังคือต้องมาขุดมืดค่ำขนาดนี้โอเคไป
ไปให้
เราสู้ต่อไปไหมหรือกลับบ้าน
อยากแก
ต่อไปต่อไป
ต่อไป
มาดูเถอะมาดูเถอะ ใครจะได้เป็นลูกพี่ใครชนะ
แม่ว่ามากินของ
ใช้ใช้ป
ต้องเชียร์แข็ง
ใช้ปะปอมมึงนะ โอ้ มันมืดแล้วปะ
ไปที่ล่ะ
ปะปะ
เพ่งเลย ตั้งสั่นให้ข่อยว่ากลกับพ่อนี่เอ้ยจะพี่คงเห็นล่ะ
เอาเอ้ยก็อยากมาเบิ่งน้ำเนาะ
ว่าเวลาอยู่ได้หูมันน่ะ
จ้า แต่ว่ามันบ่โตใหญ่ปานใดเนาะติงเนาะ โตน้อยๆแนวนี้เอาไปตำใส่บักขามคือสิแซ่บเนาะ
เฮ้ยนั่งดิ
ไหน
ไม่ใช่
เอาเงา
หาตัวกันเว้ย นี่บ่ล่ะ
โอ้ยสิผมมาขุดเอ็นของเขา
ข้าแต่หยากเนาะล่ะเจอแล้วบ่ ว่าเห็นหุงว่าเห็นหูกับปูแล้ว
มันร้อนเลย
พ่อละมั่ง โอ้ดับเบ้ทำอะไรอ่ะ มาขุดอีปูพี่น้องใส่เห็นปลาปอมเบิงเนี่ย โอ้ข้าวเดียวได้หลายอยู่
ยายถือนะ ดู ดูนี่นี่ถือเบ็ดให้น้ำเลย ว่าสิ แป๊บเดียวนี่นะนะป๊อ
โอ้ ครับกลางเว้นกับข้าวแต่หยากบางทีเราต้องมาไต่ขุดกันกลางคืนเลย โอ้ มันสิเห็นหูปูบลติก
แต่เบ็ดเขาจะเช่าที่แม่
โซลาร์เซลล์บ่ อุ้ยเป็นตาตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่
ไหนไหนเอ้ยอ๋อพ่อใหญ่เป็นได เมื่อเอ้ยเขาจับเนี่ย
ป้าป้อมต้องจับมองนี้มั้ง
อืม ได้แล้วนี่ได้แล้วค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเขาไปจีกับปูเอาข้าวเหนียวจำจากกระดองมัน
ผมต้องมากินมากคอยแห้งมาก
แห้ง
เอาแบงน้องกินน้ำติละลูก
หาหูมันบ่นี้เห็น
มันมีส่องไฟให้น้าติ๊กหน่อยลูก
เดี๋ยวฟังให้ไปแล้วเนี่ย
<laughs> ไปขุดอีปูรอบดึก <laughs> อ้าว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 เบาเบาเบา รับน้องไปด้วยอะลูก
มันเรียนแล้ว
อืม ไป go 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 yes ได้แล้ว อืมเสียบโตโตโตเลยเป็นปะคะยาย
จ้ะ อยากโตโตโต
อืม เดี๋ยวเราไปย่างกัน
อืมย่างแล้วก็พริกทอดใส่
อืม นี่ คนเสียบคือผู้งามค่ะแก <laughs> นี่ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว เอาไปขูดมากแล้วก็มาย่าง เดี๋ยวเขาก็ไปจำโอ้ยตุยว่าแตกเลย อืม จำดองปู อืมแบบแซ่บ
รูปบับ รูปบับ
บับเลย
แล้วพี่จะกินเหรอ
มึงกินเป็นบ่
ตัดกินตัดย้อนไป
ไม่